สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงประโยชน์ของวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะ ไม่สะสมอยู่ในร่างกาย โดนขับออกค่ะ ทางเหงื่อ ทางเราไปฉี่ปัสสาวะอะไรพวกเนี้ย แล้วร่างกายเราก็สร้างเองไม่ได้ค่ะ ต้องกินเข้าไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เพราะว่าวิตามินซีมีประโยชน์มาก ร่างกายเราขาดไม่ได้ค่ะ ต้องหาอาหารที่มีวิตามินซีเพียงพอกินเข้าไปทุกวัน เพราะไม่สะสมด้วย เดี๋ยวก็ขับทิ้ง ขับทิ้ง ขับทิ้ง ประโยชน์ข้อแรกของวิตามินซีนะ อันที่1คือช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยอยู่ในร่างกายเราแบบเป็นโครงสร้างของร่างกายเราเลยอะค่ะ วิตามินซีเนี่ยช่วยในการสร้างคอลลาเจน เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นอะไรล่ะ cofactor ของเส้นใยคอลลาเจนเลยนะ จะสร้างไม่ได้เลยนะ ถ้าขาดวิตามินซีอะ วิตามินซีจะเป็น cofactor ในการสร้างเส้นใยของคอลลาเจน แล้วคอลลาเจนเป็นโครงสร้างของเรา มันไม่ใช่แค่คอลลาเจนนะ วิตามินซีช่วยสร้างพวก connective tissue ในร่างกาย คือเป็นโครงสร้างของเราทั้งหมดนะ งั้นถ้าวิตามินซีดีเนี่ย โครงสร้างของร่างกายเราจะดี คอลลาเจนจะดี ไม่ใช่แค่เรื่องผิว บางคนบอกว่า ผิวเหรอคะ ไม่ได้อยากสวย ไม่ใช่ค่ะ มันช่วยเรื่องผิวก็จริง เพราะผิวเราเนี่ยมันมีคอลลาเจนอยู่แล้ว ช่วยเรื่องผิวว่าลดริ้วรอย ช่วยสมานแผล ผิวเต่งตึง คนที่เป็นแผลแล้วหายากเนี่ย ขาดวิตามินซีหรือเปล่า เพราะวิตามินซีช่วยสมานคอลลาเจนไง อันนี้ก็เรื่องผิวระดับหนึ่งนะ แล้วก็คอลลาเจนอยู่ในไหนคะ ในหลอดเลือด ผนังของหลอดเลือดนี่เป็นคอลลาเจนทั้งนั้นนะ งั้นถ้าเกิดว่าคุณวิตามินซีเพียงพอในหลอดเลือดคุณจะยืดหยุ่นดี ความดันก็ไม่สูง โรคพวก stroke หลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองก็ไม่ถามหา แม้แต่เส้นเลือดฝอยเล็กๆอะค่ะ ที่ไปเลี้ยงผิว สมานแผลไง ที่บอกแล้วว่าเอาเลือดไปส่งไปสร้างคอลลาเจนด้วย เลือดก็ดีขึ้นด้วย แล้วก็เลือดออกตามไรฟัน แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดอะไรต่างๆเนี่ย คือโรคที่ขาดวิตามินซีทั้งนั้นนะคะ งั้นหลอดเลือดคุณจะดีขึ้น แล้วคอลลาเจนมีที่ดวงตาด้วยค่ะ เขาบอกว่าตรงแก้วตา ตรงกระจกตา ก็จะลดการเกิดต้อกระจก คอลลาเจนในดวงตาจะดี จะเป่งดีนะคะ ลดแสงสีฟ้าที่จะมาทำลายกระจกตา มาทำลายดวงตาด้วย งั้นวิตามินซีคุณต้องเพียงพอค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผมก็มีผลนะ เพราะว่าคอลลาเจนไง คอลลาเจนอยู่ตามผิวผมเล็บ ผมจะลดการหลุดร่วง แล้วเลือดก็จะไปเลี้ยงที่ผมหนังศีรษะเพิ่มขึ้น เพราะคอลลาเจนของเส้นเลือดฝอยดีขึ้น งั้นคอลลาเจนนี่คือโครงสร้างใหญ่ของร่างกายนะ งั้นก็คือวิตามินดีช่วยเรื่องนี้อันดับหนึ่งเลย อันดับที่2ก็คือช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน เขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยจะช่วยทั้งเม็ดเลือดขาวเนี่ยปริมาณเพิ่มขึ้นคุณภาพดีขึ้น คือทั้งปริมาณและคุณภาพเลยนะ มีการศึกษาว่า ถ้าคุณเป็นไข้หวัดแล้วเนี่ยแล้ววิตามินซีคุณเพียงพอเนี่ยไข้หวัดนั้นความรุนแรงจะน้อยลง และระยะเวลาในการเป็นน่ะคือจะหายเร็วอ่ะจะน้อย เพราะว่าวิตามินซีในร่างกายคุณเพียงพอนะคะ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันบอกแล้วจะช่วยเรื่องลดการเกิดมะเร็งต่างๆ แล้ววิตามินซีเนี่ยไม่ใช่เน้นแค่ระบบภูมิคุ้มกันไงลดการเกิดมะเร็งจาก เขาบอกว่ามันจะช่วยเป็นโคเอนไซม์ในการ repairing ของ DNA คุณก็จะถูกทำลายน้อยลงด้วย เพราะวิตามินซีคุณเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันคุณก็ดีด้วย งั้นมะเร็งก็จะทำให้เหมือนป้องกันและลดการเกิดมะเร็งได้นะคะ ข้อที่ 3 ก็คือช่วยลดการอักเสบ คือช่วยต้านการอักเสบในร่างกาย เพราะวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะ งั้นมันก็ช่วยลดการต้านการอักเสบในร่างกาย โรคไหนล่ะที่เกิดจากการอักเสบ โรคกลุ่ม NCD อ่ะ เบาหวานความดันไขมัน โรคสมองเสื่อม มีการอักเสบในเซลล์สมอง สมองเสื่อม พาร์กินสัน อัลไซเมอร์ ลดการอักเสบแม้แต่ผิว สิวต่างๆก็น้อยลง แผลผิวอักเสบเรื้อรัง โรคที่มันอักเสบเรื้อรังก็น้อยลงค่ะ การอักเสบของแม้แต่เขามีการศึกษาว่าหอบหืดน้อยลง เพราะการอักเสบของพวกถุงลม พวกหลอดลมน้อยลง คือลดการอักเสบในร่างกายทานวิตามินซีให้เพียงพอ ข้อที่ 4 คือลดการสร้างเม็ดสี สาวๆชอบ บอกว่ามันจะทำให้ผิวกระจ่างสว่าง บางคนขอฉีดวิตามินซีเข้าเพื่อบำรุงให้ผิวสว่างกระจ่างใส เพราะว่ามันจะไปลดการผลิตเอนไซม์ไทรอกซิเนส อันนี้ค่ะมันก็จะทำให้ผิวไอเอนไซม์ตัวนี้มันสร้างเม็ดสีไง ก็ทำให้เอนไซม์ตัวนี้ลดลง ก็ทำให้ผิวสว่างขึ้น แต่ถามว่ายังไงมันก็มียีนควบคุมอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยสว่างจนคนนิโกเป็นคนขาว ไม่ใช่นะ มันก็คือสว่างของชาวนิโกอ่ะ หรือสว่างของชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย ผิวสว่างกระจ่างแต่มียีนควบคุมไว้อยู่แล้ว ต่อไปข้อที่ 5 ช่วยในการเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก เพราะว่าวิตามินซีทำให้ธาตุเหล็กดูดซึมได้ดีขึ้น งั้นเม็ดเลือดแดงที่ตัวเล็กๆ เป็นโรคโลหิตจางต่างๆ ถ้าคุณไม่ขาดวิตามินซีคุณก็จะเม็ดเลือดแดงเพียงพอไม่คือความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงดีขึ้นน่ะ แผลต่างๆก็หายเร็วใช่ไหม เพราะเม็ดเลือดนำออกซิเจนไปสู่การสมานแผล แล้วแถมแผลโดนคอลลาเจนอีก โอ้ ช่วยกันหลาย mechanism หลายกลไกที่ช่วยกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ลดไขมันในเลือด คนจะบอกวิตามินซีมีผลเหรอคะ โห ลดทั้งไตรกลีเซอไรด์ ลดทั้ง LDL เลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม วิตามินซีเนี่ยมันจะไปช่วยในการสังเคราะห์ L-carnitine L-carnitine เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเอาไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานได้ งั้นไขมันพวกนั้นก็จะเอามาใช้เป็นพลังงานต่างๆ ซึ่งก็ทำให้ร่างกาย fresh ด้วยค่ะ มีพลังงานเพียงพอ สมองสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ตัวไขมันก็ลดลง พอตัวไขมันลดลงก็ไปลดการเกิดอะไร พวกหลอดเลือด stroke หลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ ซึ่งแถมเมื่อกี้หมอก็พูดแล้วว่าวิตามินซีมันอยู่ที่คอลลาเจนของหลอดเลือดอีก หลอดเลือดก็ดียืดหยุ่นดีอีก คือช่วยกันหลายๆปัจจัยมากนะ ไม่ควรขาดวิตามินซีเลย และอะไรอีกรู้ไหม วิตามินซีเป็นตัวต้านความเครียด เพราะวิตามินซีเนี่ยจะกระตุ้นการสังเคราะห์สารสื่อประสาทในสมอง คือพวกนอร์อิพิเนฟริน ไอ้พวกนี้ทำให้อารมณ์จิตใจ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจ และไม่ใช่แค่เรื่องนี้ เขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยจะโดนต่อมหมวกไตอ่ะดึงไปสร้างไอ้ตัวต้านความเครียด anti stress hormone คือพวก DHEA งั้นเขาบอกว่าวิตามินซีจะเป็นศัตรูกับความเครียด คุณมีความเครียดปุ๊บวิตามินซีจะเข้าไปช่วยต้านทันทีหลั่งฮอร์โมนต้านเครียดเลย นะคะ งั้นถ้าคนไหนเครียดเยอะๆเนี่ยไปเจาะเลือดดูวิตามินซีคุณจะต่ำลงช่วงวันนี้เครียดเยอะมากเลยวิตามินซีจะโดนดึงไปต้านความเครียดเป็นศัตรูกับความเครียด นะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 8 คือช่วยลดกรดยูริกค่ะ เขามีการศึกษาของจอห์นฮอปกินเลยนะ เขาบอกว่า โอกาสการเกิดโรคเกาต์จะลดลงถึง 44% เพราะวิตามินซีเนี่ยจะทำให้กรดยูริกลดลง มันจะแปรผันกันเลยวิตามินซีคุณสูงปุ๊บแปรผันตรงแปรผันแปรผกผัน วิตามินซีสูงปุ๊บยูริกจะต่ำลง โอกาสเกิดเกาต์ก็น้อยลง ฟังดูแล้วโอ้โหวิตามินซีมีประโยชน์กับเรามาก ตั้งแต่เป็นโครงสร้างของร่างกายระบบภูมิคุ้มกันต้านการอักเสบต้านนู่นนี่นั่น เต็มไปหมดกินวิตามินซีให้พอค่ะ ซึ่งวิตามินซีมีในไหนบ้างคะ ผักผลไม้เยอะแยะไปหมด ฝรั่ง ส้ม มะละกอ มะนาว กีวี โอ้โห ทั้งหมดนี้เป็นวิตามินซีสูงนั้น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เชอร์รี่ แม้แต่ผักใบเขียว มะเขือเทศ บรอกโคลี อะไรต่างๆ ผลไม้ที่วิตามินซีสูงที่สุดคือมะขามป้อมนะ วิตามินซีสูงมาก งั้นเราควรจะทานวิตามินซีให้เพียงพอค่ะ หลายคนจะบอกพอคือยังไงคะหมอ ถามว่าไม่ให้เกิดโรคเนี่ย ไม่ให้เกิดแบบโหเลือดไหลตามไรฟันเป็นโรคเนี่ย มันแค่สัก 60-100 มิลลิกรัมก็พอแล้วนะ แต่ถามว่าจะให้ healthy เลยอ่ะ คือแบบ เฮ้ยไม่เอาความ ฉันต้องการหลอดเลือดยืดหยุ่นดี ป้องกันความดันโลหิตสูง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ต้องการผิวพรรณ คอลลาเจน ต้องการผิวขาว ต้องการอะไรล่ะ ลดการอักเสบ โรคหลอดเลือดหัวใจ ยืดหยุ่นหลอดเลือด ทั้งหลายเนี่ยแค่ 60-100 ไม่พอค่ะ ต้องประมาณ 500 ขึ้นไป 500 ถึง 1,000 เนี่ยกำลังจะดีเลย มิลลิกรัมต่อวันของวิตามินซีนะคะ แล้วบอกจะได้เท่านั้นได้ยังไงอะหมอ เราจะได้เท่านั้นรู้ไหมอะกินส้มกินอะไรให้มันถึงไหม บอกให้จากการศึกษานะ วิตามินซีคนเราทานไม่พอต่อวันค่ะ เพราะมันไม่สะสมด้วยนะ คุณต้องกินเข้าไปทุกวันน่ะ ทานไม่พอต่อวันค่ะ 1ถ้วยของถ้วยตวงผักอย่างเงี้ย ผัก1ถ้วยตวงเนี่ย จะได้วิตามินซีประมาณ 40 มิลลิกรัม ถ้าคุณต้องการให้ประมาณ 1,000 มิลลิกรัม ถึงจะแบบช่วยเรื่องต่างๆได้ดีเนี่ยนะ คุณก็ต้องการประมาณ 25 ถ้วยตวง กินให้ได้อะผักประมาณ 25 ถ้วยตวง หรือส้ม 1 ลูกก็วิตามินซีสัก 15 มิลลิกรัม คุณต้องการ 1,000 อะ คุณก็ต้องให้พอ โดยศึกษาแล้วเฉลี่ยแล้วไม่พอค่ะ แล้ววิตามินซีสลายง่ายอีกนะ โดนความร้อนเอามาผัดโดนความร้อน ก็สลายไปแล้ว หรือเก็บซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆนานๆ มันไม่ได้สดอ่ะ มันก็เริ่มสลายสลายสลาย งั้นส่วนใหญ่แล้วการศึกษาบอกว่าทานไม่พอ แล้วยุคนี้อะไรรู้ไหม มีมลพิษเยอะ ความเครียดเยอะ กินอาหารพวก junk food ต่างๆ อาหารมียาฆ่าแมลง อะไรทุกอย่างความสะอาดลดลง วิตามินซีมันเป็นตัวไปลดการอักเสบ ตัวเข้าไปสะเทินน่ะ เมื่อไหร่คุณกินร่างกายมี free radical สูงๆ วิตามินซีคุณจะต่ำลงค่ะ คุณต้องกินให้เพิ่มขึ้น มีความเครียดเยอะๆ วิตามินซีโดนดึงมาทำลายความเครียด วิตามินซีคุณก็ต่ำลง แม้แต่สูบบุหรี่มวนนึงเนี่ยวิตามินซีโดนเอาไปสะเทินกับสาร free radical ที่เกิดขึ้นมาจากร่างกายเราทำตัวเองเนี่ย อีก 15 เขาบอกสูบบุหรี่เท่ากับส้มหายไปลูกนึงอ่ะ อีก 15 มิลลิกรัม คนที่ออกกำลังกายหนักๆ ร่างกายก็มีความเครียดมี stress หรือพวกนักกล้ามหรือคนที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ บอกแล้วร่างกายโครงสร้างของเราเป็นคอลลาเจนทั้งนั้นนะ ก็วิตามินซีก็ต้องไปสร้างคอลลาเจน คุณก็ต้องการสร้างกล้ามให้ขึ้นมา มันก็ต้องใช้เส้นใยไฟเบอร์ เป็นโคเอนไซม์ในการสมานเส้นใยไฟเบอร์ คุณก็ขาด คุณก็ต้องดึงวิตามินซีไปใช้เยอะ งั้นพวก ร่างกายคนที่ตัวใหญ่ๆ นักกล้าม คนท้องมีลูกอยู่อีกคนนึงกำลังสร้างคอลลาเจนเด็กใหม่อยู่ในท้อง ต้องการวิตามินซีเยอะมากค่ะ ต้องการวิตามินซีสูงมาก งั้น ถ้าให้หมอแนะนำนะ กินพืชผักผลไม้ที่หมอพูดน่ะ ส้ม มะละกอ ฟัก แครอท อะไรต่างๆนี่ที่มีวิตามินซีสูงๆอ่ะ มะขามป้อม แล้วอาจจะต้องเป็น supplement เสริม อาจจะต้องเสริมวิตามินซีค่ะ เพราะมันร่างกายเราไม่พอ แล้วมันไม่เก็บด้วยนะ ถึงเสริมเข้าไปมันก็โดนขับออกต่อวันต่อวันนะ ก็อาจจะต้องกินเสริม แต่ถ้าแนะนำเสริมเนี่ยหมอไม่แนะนำให้เป็นสารสังเคราะห์นะ พวก ascorbic acid ที่เป็นสารเคมีสังเคราะห์ไม่แนะนำค่ะ แนะนำไอ้พวกที่มันจากเสริมจากธรรมชาติอ่ะ เช่นพวก bioflavonoid หรือเป็นพวก acerola cherry ที่ได้วิตามินซีสูงๆ อะไรพวกนั้นนะคะเสริม แต่อยากให้กินพืชผักก่อนนะ แต่กินพืชผักก็ไม่พอ บางคนทำ IF ไง เหลือกิน 1 meal a day เหลือกิน 2 มื้อต่อวัน ถามว่ามันได้ 25 ถ้วยตวงไหมอะ ได้ผักเป็นแบบ 25 ถ้วยตวงอย่างนั้นไหม ก็อาจจะไม่พอไง ถ้าเราคิดว่าเรากินได้ประมาณ โอ้โห ส้มลูกนึง 15 ไปแล้ว ส้ม 2 ถ้วยได้ 30 2 ลูกได้ 30 คิดว่ามันพอก็โอเคค่ะ แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เลย การศึกษาทั่วไปเลยคือขาด ไม่พอ ก็กินพืชผักผลไม้เต็มที่และอาจจะเสริมนะคะ ก็แนะนำว่าให้เสริมจากธรรมชาติเลย เป็นสาร ที่หมอพูดน่ะ acerola cherry เนี่ยวิตามินซีมากกว่าส้มตั้งประมาณ 40-50 เท่า ซึ่งในโปรเบต้าเนี่ยมีทั้งมะขามป้อมค่ะ มีทั้ง acerola cherry มีวิตามินซีแบบเพียงพอมากๆ และแถมมีสารอื่นๆที่ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ มีขมิ้นชันผสมพริกไทยให้พร้อม มีพลูคาว มีสารสกัดคืออื่นๆนะคะ แต่ก็คือเสริมควรจะหาเสริมแต่เสริมจากธรรมชาติ แม้แต่ในรูทีนพัทหมอก็มีวิตามินซีที่เพียงพอในการบำรุงเรื่องกระจกตานะ ในรูทีนพัทยังใส่พวก อะไรล่ะ ลูทีน ซีแซนทีน โกจิเบอร์รี่ สารสกัดจากแครอท เบต้าแคโรทีน อะไรจากธรรมชาติหมดเลย แล้ววิตามินซีในลูทีนพัทก็เป็นไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ คือถ้าเพื่อนๆกินกันได้เพียงพอ 25 ถ้วยตวงต่อวันก็โอเค แต่ถ้าไม่พออยากจะ healthy แข็งแรงก็ควรเสริม แต่เสริมแบบธรรมชาติ เสริมที่เขียนข้างขวดหรือข้างกล่องว่าไบโอฟลาโวนอยด์หรือ acerola cherry อะไรพวกนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะ ว่าให้ดูแลตัวเองให้ทานพืชผักผลไม้ให้เพียงพอและอย่าเครียดค่ะ ความเครียดทำลายวิตามินซีไปเยอะมากนะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ ทางหมอปุ้มแพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้หมอค่ะ สวัสดีค่ะ